สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับตัวละครโชโอเมก้านะครับอ้าวเรื่องตัวสวัสดีครับอยู่กับผม B_gamer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโอเมก้านะครับผม ซึ่งถามว่าโอเมก้าตัวมันโกงยังไงก็ไม่ได้โกงผมมันตีป้อมแรง โอเมก้าเนี่ย ปกติครับผม เมื่อตอนที่เอาวิมาเล่นโอเมก้าตัวละครที่ถูกเล่นบ่อยถูกแข่งบ่อยมากแต่ปัจจุบันไม่มีใครเล่นแล้วนะครับเป็นฮีโร่ที่โลกลือมากครับผมโอเค แล้ววันนี้นะครับผม B_gamer จะทำให้โลกไม่ลืมมากขึ้น ว่าตอนนี้โอเมก้าก็ได้ปรับโมเดลใหม่ผมเมื่อก่อนเป็นโมเดลเหล็กนะครับ ทีนี้ก็เป็นเหมือนว่าเป็นหุ่นยนต์นะคะอ่ะโมเดลอย่างเงี้ยทุกคนอ่ะ ซึ่งเอาง่ายๆนะครับอันนี้คือคลิปแรกของช่องนะครับ ที่ผมได้ทำอย่างนี้ปกติผมทำไม่เป็นตั้งแต่คลิปมาหน่อยแล้วโอเค มาแล้วครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดู skin ของโอเมก้าโอเมก้าตำแหน่งอะไรครับผมก็ sup อย่างเดียวทุกคน ตั้งแต่ sup แต่โอเมก้าเอา skill ติดตัวผม skill ติดตัวผมก็คือสร้างความเสียหายนะครับให้กับปลูกสร้างนอกจากนั้นเขา จะจะใช้การโจมตีทุกหกวิจากนั้นการโจมตีปกติ ครั้งต่อไปเป็นจะเป็นการพุ่งโจมตีพร้อมกับปล่อยสายฟ้าโบนัสความ ความเสียหายกับกายภาพรวมถึง stun ปลูกสร้างเป็นเวลาสองวินะครับ แล้วก็ skin หนึ่งโอเมก้านะคะ skin นี้มันจะเหมือนรถแข่งครับผมสามารถได้รับโล่นะครับให้โอเมก้าวิ่งไวขึ้นนะครับผมแต่ว่าสามารถกันป้อมได้เลยอย่างเงี้ย ต่อไป skin สองอ่ะ skin สองเป็น skin ที่โคตรจะแบบว่าตีป้อมแรงที่สุดในโลกนะเพียงแค่คุณกด skill สองเนี่ยอันนี้ skill เนี้ยอันนี้สามารถซิ่งหนีได้ครับ ulti ulti ของโอเมก้านะสามารถสร้างความเสียหายกับศัตรู ต่อเนื่องได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกม โอเคทุกคนผมลืม item ฮะ item โอเมก้าครับผมก็จะออกเป็นลมไม่ฟื้นฟูแล้วกันเพราะโอเมก้าเป็นตัวละครที่สามารถสร้างความเสียหายหนักมากส่วนรองเท้าก็รองเท้า ลดสถานะนะครับผมว่าต้านเวทเองบอกว่าดีนะครับป้องกันสถานะได้ส่วนไปคือโล่โล่สีฟ้านี้นะครับ คืออันเนี้ยมันสามารถใส่เกราะให้โอเมก้าแบบว่าถึกมากขึ้นส่วนทอยก็คงจะรู้นะครับว่ามันสามารถลด cooldown ถ้าโอเมก้าได้ต่อสู้เรากดตีนี้ปั๊บปั๊บปั๊บโอเมก้าก็หายนะครับส่วนอันนี้อันนี้คือของฟื้นฟูนะแต่ว่าอัน Nandy of Lego เอง อันนี้นะคะสามารถเพิ่มชีวิตของเรา ยี่สิบ นะครับเวลาที่โอเมก้ากำลังตายแล้วก็ไม่ฟื้นฟูนะครับเราก็ใส่อันนี้อ่ะส่วนเกาะโอเมก้าเป็นตัวละครที่สร้างเกาะหนักมากครับ skill ติดตัวที่ผมอธิบายไว้แหละเออมา โอเคนะครับผม ทุกคนรู้ไหมครับว่าโอเมก้า มันหน้าตาเหมือนตัวอะไร โอเคลุย โอเคทุกคนมาแล้วนะครับเราก็อยู่ในเกมนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรา skin หนึ่ง skin หนึ่งคือซี่อย่างนี้ครับผมอ่า บอกเลยไม่เจ็บ skill สองก็อย่างนี้ครับมันนึงไอเทนตีดิไอเทนโอเคทุกคนเทนไม่ชอบตีครับกูไม่บอกก่อน โอเคครับผมแล้วก็ใช้ skill สองนะครับเข้าไปในป้อมนี่ครับผม skill สองตีป้อมแรงครับต้องมีคีย์ด้วยนะครับผม ส่วน ulti ก็คือ ulti อย่างนี้ครับมันสามารถซิ่งแบบว่าเนี่ยโดนอ่ะทุกคนดูความเสียหายเดี๋ยวเราดูครับผมโอเมก้า ulti เวลาที่เราอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยมัน stun รุนแรงนะครับโอเคครับผม ซึ่งผมมีคลิปมาให้ดูด้วยน้องเล่นไม่มีหรอกนะผมจะทำได้ไงผมผมจะลง มาเดี๋ยวเราดู ulti ครับผม ulti มาแค่นี้ผมขอจบคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ ตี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 รู้เหรอผมมาที่โอเมก้าตอนที่จบเกมนะครับ
ไปซื้ออะไรอีกอ่ะ
โอเคครับผม สามารถเฮเวเจอสัก โอเคครับผม มานี่โอ้โหคุณโอเมก้าเนี่ย ฮะ ทุกคนครับให้ถามว่าโอเมก้าเนี่ย ถ้าไม่เล่น tank support สามารถเล่น offlane ได้หรือไม่ครับตอบคือไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นตัว sup อยู่แล้วไงก็เลย offlane นี่คือทีมบอกว่าบรรลัยแน่นอนครับผมบรรลัยบรรลัย คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับคลิปนี้ก็เลยหน่อยนะครับผม เฮ้ยบ้านไหนบ้านมาก